การสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับวันนี้เนี่ยพูดคุยเรื่องผ้ามัดยอมนะครับนะน้องยิงออม
ค่ะ
มัดซี่มาจากลูกจากแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นผ้ามัดยอมกลุ่มนี้ต้องบอกว่ากว่า สามสิบ ปีแล้วที่สโมสรโรตารีศรีตาปีทำกิจกรรมเพื่อสังคมและชุมชนมาอย่างยาวนานอีกทางการบำเพ็ญประโยชน์นะครับรวมกับภาคีเครือข่ายมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายกิจกรรมที่น่าสนใจส่วนหนึ่งคือเข้าไปส่งเสริมโรงเรียนวัดประสิทธารามนะครับน้องยิงออมให้เกิดมาเป็นกลุ่มผ้ามัดยอมขึ้นวันนี้เรามาพูดคุยกันประเด็นนะครับกับสองท่านครับท่านแรกเนี่ยท่านสายสุนีปทุมทองอดีตนายกสโมสรโรตารีศรีตาปีท่านที่สองครับคุณกระจรซี่โฮเต้กิมนะครับครูอาสาโรงเรียนวัดประสิทธารามครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดี
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับคุณสายสุนีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ะ
ตอนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับวันนี้เราไม่ได้มาค่ายข้องนะแต่เรามาบอกถึงความเป็นมาความพิเศษของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้านะครับให้พี่น้องท่านผู้ชมได้รับทราบกันต้องถามคุณสายสุนีก่อน
ค่ะ <laughs>
ค่ะ
ว่าในส่วนของความเป็นมาของโรตารี่ศรีตาปีเนี่ยเป็นมาพันธุ์พืชบ้างครับ
ค่ะก็เอ่อสวัสดีนะคะ
ครับ
น้องเบาเกลี้ยงแล้วก็น้องออม
ครับ
<laughs> นานๆจะได้มีโอกาสพูดใต้สักทีนะคะมีความรู้สึกมีความใฝ่ฝันมากที่อยากจะได้แรงใต้ในรายการแหลงข่าวเ
ครับ ครับ
ค่ะ
ช้านี้ใช่
จะตั้งครับ
ได้
ไหมคะ
อ่ะ
ค่ะ
ก็สโมสรโรตารีศรีตาปีเนี่ยเป็นสโมสรหนึ่งในประมาณสี่ สี่หมื่น สี่หมื่นหก สี่หมื่นหกพันสโมสรของโรตารีสากลก็คือระดับโลก
โอ้ อืม
อืมก็ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกนี่ก็เกือบเอ่อสองเกือบสองล้านคน
อืมครับ
ช่องลานคนอืม
ทั่วโลกทั่วโลกเกือบสองล้านคนนะคะซึ่งสี่ตาปีนี่ก็คือเป็นชื่อของสโมสรของหนึ่งในสี่สโมสรของสุราษฎร์ธานีแล้ว
อ๋อสุราษฎร์มีซี่ซี่สโมสรแล้วก็
อ่ามีมีโรตารีอยู่สี่สโมสร
อืม
ก็สี่ตาปีเนี่ยจะเป็นสโมสรผู้หญิงล้วน
ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะถ้าว่าเป็นโรตารีนี่จะเป็นผู้ชายส่วนใหญ่
อืม
แต่ว่าสี่ตาปีเนี่ยก็คือเป็นสโมสรที่ก่อตั้ง โดยคือผู้หญิงทั้งหมด
อืม
ตอนนี้ก็ผ่านมาสามสิบกว่าปีนิดๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการฉลอง
โอ้
สถาปนาสามสิบปี
อืม
เป็นงานใหญ่เหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ในเดือนมกรานะ
ฉายฉาย
เดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีในในการ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ฉลองนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่าเรื่องของกิจกรรมเนี่ยภารกิจของสโมสรเนี่ยทำได้บ้างอ่ะพี่น้องอยากรู้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวพี่เมย์ต้องขอกล่าวถึงผู้ก่อตั้งสโมสรน้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า อดีตผู้ว่าการผู้ว่าการพรรคศรียาสิริเวชเนี่ยเป็นผู้ว่าการพรรคผู้หญิงคนแรกของของประเทศไทยเลย
อืม อืม
นะคะก็เลยทำให้สุราษฎร์ธานีเนี่ยมีชื่อเสียงในระดับโลกก็ก็ภายในนามของสโมสรโรตารีศรีตาปีเอ่อทีนี้
อืม
ตรงนี้มีภารกิจหลักๆที่ว่าในการบำเพ็ญประโยชน์ของโรตารีเนี่ยเขาจะมีเป็นสากลเลยก็จะมีอยู่หกหกหกด้านก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับสันติภาพอ่าเดี๋ยวเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอ่าก็จะเห็นว่ามีการ
ครับ อืม
บริจาคเครื่องมือแพทย์ทำกิจกรรมก็ล่าสุดที่ว่า
ครับ
สามสิบ ปีนี่ก็เรื่องของบริจาคกิจกรรม เกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์เหมือนกันค่ะแล้วก็เรื่องของเรื่องของเด็ก
ค่ะ
อ่า
เรื่องของชุมชนเรื่องของโรงเรียนเรื่องของการอ่านการ
ชุมชน อันนี้คือ
เรื่องของน้ำน้ำสะอาด
ภารกิจ
อืม
ค่ะ
ภารกิจของเรานะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะอ่ะ ทีนี้ไปทางด้านของเอ่ออาจารย์มั่งอาจารย์คะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนวัดประสิทธารามถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
อ่าอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงเอ่อจุดเด่นแล้วก็ภาพรวมของชุมชนเราสักนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ความเป็นมา อ๋อ ค่ะภาพรวมของชุมชนของที่นี่เนื่องด้วยว่าเป็นชุมชนในพื้นที่ที่อยู่แถว เป็นพื้นที่ที่ราบลุ่มปากแม่น้ำเนาะแล้วก็มันมี
ค่ะ
อืม
แม่น้ำเอ่อแม่น้ำเอ่อน้ำน้ำจืดเนี่ยไหลมาจากทางบนแล้วก็น้ำเค็มเนี่ยไหลมาจากทาง เอ่ออ่าวบ้านดอน
ครับ
ทีนี้มันเกิดภูมินิเวศ ขึ้นมาเฉพาะเลยเป็นเป็นเป็นป่าจากซะเยอะเลยแล้วก็มีป่าชายเลนบ้างบางส่วน
อ่าก็จะ อ่าครับ
เพราะฉะนั้นที่เนี่ยมันก็เลยมีจากเยอะต้นจากเยอะ ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยชุมชนที่นี่เขาก็เลยมีมีอาชีพส่วนใหญ่นะคะทำประมงแล้วก็ทำเรื่องจาก
อ่า
ค่ะ
อืม
ก็ก็บังเอิญด้วยทรัพยากรอะไรทั้งหลายที่มันถูกทำลายไปเนี่ยมันก็เป็นประเด็นปัญหาตามมาทำให้ชาวบ้านชุมชนเนี่ยต้องอพยพมาอยู่ในเมืองมั่งอะไรมั่งเกิดปัญหาคนน้อยอะไรน้อยกลายเป็นว่าเด็กน้อยเด็กน้อยนะคะในโรงเรียนโรงเรียนของเรานี่ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่นี้ด้วยเช่นกัน
โรงเรียนวัดประสิทธารามอยู่ในบางอ่าถูกยุบ
ใช่ถูกยุบ ถูกยุบค่ะเป็น
อืม
อืม
เป็นเป็นเป็นประเด็นขึ้นมาคือโรงเรียนถูกยุบแต่ทีนี้ด้วย
ยุบ ยุบเพราะเด็กมีน้อย
ยุบเพราะเด็กมีน้อยเพราะว่า
อ่า
ชาวบ้านต้องทำงานออกนอกเมืองมั่งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
แต่ให้ไปควบรวมกับอีกโรงหนึ่งซึ่งไกลออกไปเจ็ด เจ็ดกิโล
ค่ะ
ทีนี้มันเป็นความยากลำบากที่ปาพากันไปไม่ถึงเนาะ
อืม อืม
อืม
ลำบากที่ที่ไม่สามารถจะพาไปได้
คือคนที่ลำบากที่ไม่มีได้มาเรียนในเมืองอ่ะต้องอยู่ที่เดิมต้องย้ายก็ไปอีกเจ็ดกิโล
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้คือปัญหาที่เจอ
อืม
ใช่ค่ะชาวบ้านก็เลยเนี่ยเรียกร้องโรงเรียนกลับคืนมา
อ๋อ
เลยเราเราเองเนี่ยเป็นกลุ่มของเป็นกลุ่มของยุวชนสร้างสรรค์นะคะแล้วก็มีพระมีอาจารย์จากวัดบางขยารามก็มีผู้นำชุมชนพวกป้าๆในชุมชนเนี่ยอยากให้โรงเรียนนี้ยังคงอยู่
ครับ อืม ก็เลยเกิด
เกิดเป็นเรียกโรงเรียนกลับคืนมาได้แล้วก็เป็นห้องเรียนเปิดเป็นห้องเรียนเปิดเป็นห้องเรียนโรงเรียนวัดประสิทธาราม
เป็นห้องเรียน
อืม
เป็นห้องเรียนโรงเรียนวัดประสิทธารามซึ่งอยู่ในการดูแลของโรงเรียนวัดโรงเรียนบ้านคลองสุข
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ก็เกิดอ่ะทีนี้มาเจาะลงที่
ทีนี้ ใช่ค่ะทีนี้ในกลุ่มของเราในกลุ่มยุวชนสร้างสรรค์เนี่ยเข้าไปสอนเด็ก
ครับ ครับ อืม
เนาะเราก็บูรณาการรอบบริเวณนั้นเนี่ยเป็นภูมิเวศป่าจาก
อืม
เราสอนเด็กเนี่ยเราไม่ได้สอนแค่วิชาการแต่เราทำยังไงให้เด็กเกิดทักษะมีอาชีพ
อื
บูรณาการเอาสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนนี้แหละค่ะ
ครับ
เข้ามาให้เด็กได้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 เรียนรู้
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีครูศิลปะลองเอาศิลปะของการมัดย้อมมาทำดูปรากฏว่าลูกจากเนี่ยเอามาทำเอามาให้เด็กๆเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะลูกจากคือไอเนี้ยนะเนี่ยนี่ครับอ่า
ด้วยวิจัย ใช่ค่ะลูกจากเนี่ยค่ะลูกจากด้าน
ด้านหน้าด้านหน้าอ่ะ
อ่านี่
หน้าเนี่ยค่ะอันนี้
ยกเลยนี่
ลูกจากเนี่ย
<laughs> นี่คือลูกจากนะครับ
นี่ตัวครูเองก็ได้มาเรียนรู้กับถ้าไม่ได้มาอยู่ในบางนี้ก็จะไม่รู้นะคะว่าลูก
อ่า
ค่ะ
จากเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาทำเป็นผ้ามัดย้อมได้
คือปกติหลายคนทราบคือว่ามันกินได้
คือมัน มันเป็นโก้เป็นโก้ใช่ไหมอยู่ริม
ทานได้ค่ะ
อืม
คลองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
อ่าเล่นประมาณเรานะแล้วก็ทีนี้ไอ้ลูกจากเนี่ยถ้าลูกอ่อนๆเนี่ยผมเคยกินนะที่เขามาเชื่อมมา
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ได้ในผ้ามา
ค่ะ
เชื่อมแกง
แต่ว่านั่นแหละถ้าเราไปเราไปผ้าเองไอ้เปลือกเนี่ยมันหลอกได้เทื่อสักไม่ออกอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวนี้แหละค่ะเป็นครูศิลปะของเราที่มาโอ้ไปคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ว่าระวังนะอย่าให้เสื้อลูกจากมันติดเสื้อนะมันซักไม่
มันซี่แบบนี้เลย เออ อ่า
มันเอาไม่ออก
ออก
อ่า
ตัวนี้แหละค่ะก็เลยเอามาลองทำมัด
อืม
อ่
ย้อม
ค่ะ
า
ค่ะแล้วต้องเป็นจากผลแก่นะคะ
อืม
อ่า
จากผลแก่
อืม
จากผลแก่ที่เรามาทำเป็นกระบวนการที่เราสอนเด็กและขณะเดียวกันครูป้าป้าที่เป็นครูในชุมชนมาเป็นครูอาสาเนี่ยได้เรียนรู้ไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยพร้อมกับ
อืม
เป็นผู้ใหญ่ที่เข้ามาเรียนรู้ไปพร้อมกับเด็กไปด้วยปรากฏว่า ได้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 ทำเนี่ยแล้วต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยได้รับการเผยแพร่สู่สาธารณะด้วยหน่วยงานองค์กร
ค่ะ
นะคะหลายที่เลย
อืม
ค่ะ
เช่น ท่องเที่ยวสำนักงานการท่องเที่ยวสำนักงานวัฒนธรรม
อืม
นะคะแล้วก็องค์กร ต่างๆโรตารี่นะคะมากมาย
ค่ะ
อ่านั่นกำลังกินท่ามันอยู่พอดีเลย
ค่ะ อืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมนะคะเหมือนที่เราเห็นว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์เยอะมากๆอะไรคือชิ้นแรกของเราคะอาจารย์
ชิ้นแรกของเราชิ้นแรกของเราที่ทำเลยใช่ไหมคะคือ เอ่อเสื้อค่ะให้เด็กทำจากเสื้อ
ค่ะ
ทำจากเสื้อลองดูจากเสื้อค่ะแล้วก็เสื้อก็คือเป็นเสื้ออย่างนี้
ก็คือเอาเสื้อที่เรามีนี่แหละ
เด็กทำด้วยเสื้อที่เรามีค่ะเสื้อคุณครูศิลปะเนี่ยได้ให้เด็กทำกับเสื้อเลยค่ะมัดฝึกมัดกับเสื้อ
ค่ะ อืม
แล้วก็ทางสำนักการท่องเที่ยวนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานี เอ่อเห็นลวดลายแล้วเนี่ยโอ้มัน work เนาะก็เลยสั่งให้เราทำเป็นผ้าพันคอต้อนรับนักท่องเที่ยว
อ่า
อื
ห้าร้อยผืน
ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะช่วงนั้นน่ะเรา
อืม
อ่า
ก็จะได้รับการเผยแพร่
ทีนี้กลับมาทางด้านของโรตารี่บางว่าเข้ามามีส่วนร่วมได้ผันพืชครับทำให้ต้องเลือกชุมชนนี้ในการ
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาส่งเสริม
เอ่อปีปีที่พี่เมย์เป็นนายกนะคะก็คือเป็นปีที่ครบรอบของเอ่อสโมสรโรตารีเอ่อโรตารีสากล
ครับ ครับ
ร้อยสิบหกปีพี่เมย์ก็เลยเป็นนายกในเอ่อเขาเรียกรุ่นหนึ่งหนึ่งหก
อืม
ค่ะ
อืมซึ่งปีปัจจุบันนี้ก็คือรุ่นหนึ่งหนึ่งแปดก็คือเป็นเอ่อน้องรัติพรพองสวัสดิ์วันนี้พี่เมย์ก็มาทำหน้าที่แทน
อืม หนึ่งหนึ่งแปด สองปีเลย ครับ
โดยส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็ ตอนที่พี่เมย์ทำโครงการคือคนที่เป็นนายกเนี่ยจะต้อง
อืม
ก็ต้องคิดคิดแล้วว่าตัวเองเนี่ยอยากจะทำอะไรบำเพ็ญประโยชน์ในด้านไหนพอให้ตรงกับหกพันธกิจที่ว่าที่ว่าตรงตามเป้าหมายของโรตารี่ทีนี้พี่เมย์ก็ไปหลายแห่งคือตัวเองเป็นคนบ้านนาซ่านก็ไปไปนาซ่านก่อน
ครับ อืม ที่หวาของโรตารี่ ครับ อืม
อืมไปนาซ่านไปเลยที่ทำที่เลี้ยงไก่ที่ <laughs> ที่ถูกอย่างจะปลูกผักจะเลี้ยงปลาก็ไปสำรวจแต่แล้วก็
ครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยไปเคยไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนวัดประสิทธิ์ก็นึกได้ว่าเอ้ยในพื้นที่อำเภอเมืองนะที่ตาปี้ก็อยู่ในอำเภอเมืองก็น่าจะเป็นพื้นที่ใกล้ๆซึ่งตอนที่ไปเนี่ยถนนนี่เป็นลุ่มเป็นบ่ออยู่ในเมืองแค่ๆนี่แต่
อ๋อ อืม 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 อืม
อืม
ว่าถนนนี่เป็นลุ่มเป็นบ่อตอนตอนนั้น
อืม อืมเป็นโรงเรียน นะ
การแล้วก็น้ำก็ท่วม
ค่ะ
อ่าน้ำขึ้นเลยในบ้าง
อ่าก็ท่วมแต่แล้วนี่ตอนนี้ก็คือเกิดเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาก็คือยกระดับพื้นขึ้นมาก็เลยเลือกเหตุผลที่เลือกนี่ก็คือพอข้าไปถึงสัมผัสได้เลยว่าที่นี่เนี่ยเอ่อเขาจะมีครูอาสาปาปา
อืม คือตอนนั้นอาจารย์มาอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะได้
มาอยู่แล้ว
มาทำอยู่แล้วมา
ได้เจอ
ค่ะค่ะ
ทำอยู่แล้วนะครับ
ได้มีโอกาสสนทนากับ
มาทำอยู่แล้วค่ะ
อืมอืม
ป้าป้าน้องๆที่เป็นครูอาสานี่ก็เห็นถึงจิตใจเขาที่ว่าเขารักรักใน งานที่เขาทำแล้วก็มีความเข้มแข็งมีมีเหมือนมีอุดมการณ์อ่ะเออเรา
ชุมชนนะ
ค่ะ
มีความรู้สึกโอ้ยน่าส่งเสริมแบบ ต้องต้องมีโอกาสที่ว่าจะก้าวไกลไปถึงระดับสากลได้เพราะว่าโรตารี่มันเป็นเป็นเครือข่ายสากลเราก็สามารถจะดึงตรงนี้ออกไปสู่
อืม
ตลาดที่กว้างได้
แน่นอน
อืม
ค่ะ
ตอนนี้มีคนรู้จักแล้วแน่แหละครับ
ค่ะ
ค่ะก็ก็พี่เมย์ก็ก็คิดก็ต้องขอบคุณทุกส่วนนะจริงๆก็คือต้องขอบคุณมากเลยทางด้านสื่อมวลชนพอพี่เมย์นี่พื้นฐานก็คือเป็นอ่าเป็นดีเจเป็นพิธีกรมาก่อนนะคะแต่ไม่เคยพูดใต้นะเนี่ยครั้งนี่ครั้งแรกเลยรู้สึกตื่นเต้น
อืม สื่อมวลชน ครับ <laughs>
ค่ะอันนั้นก็คือที่มาว่าทำไมถึงเลือกชุมชนนี้อ่ะไปทางด้านของอาจารย์บ้างค่ะสโมสรเนี่ยเข้ามาส่งเสริมชุมชนในเรื่องอะไรบ้างแล้วก็เราเอาสิ่งนั้นไปต่อยอดยังไงบ้างคะ
เออยินดีฮะ ครับ
อ๋อค่ะถือว่าสโมสรโรตารี่นี่เป็นเป็นกัลยาณมิตรนะคะที่หนุน
อาจารย์ ค่ะ
หนุนหนุนหนุนนำกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะช่วยเข้ามาทั้งเยี่ยมเยียนทั้งร่วมเอ่อเอ่อร่วมให้ข้อเสนอแนะนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเอ่อ อะไรอะนำพานะคะผู้คนเนี่ยมารู้จักสมาชิกมารู้จักเนาะแล้วที่สำคัญคือ การเผยแพร่นะคะสื่อสารสู่สาธารณะเนี่ยในงานบุญประเพณีต่างๆเนี่ยเนาะ
อืม
ได้ใส่ชุดมัดย้อมไปเดินกลางใจเมืองแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างศูนย์การเรียนรู้ค่ะตัวนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เป็นจุดที่เราจะใช้แลกเปลี่ยน
อืม ครับ
ใช้การสาธิตใช้การวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะเป็นที่สำหรับถ่ายทอดความรู้ของเรา
อืม อ่า
ค่ะ
ครับ ทีนี้อาจารย์คนอยากจะรู้แล้วทำยากไหมครับผ้ามัดย้อมนี่
อืม
ทำยากไหมไม่ยากถ้าคิดจะทำค่ะ
ค่ะบอก
ครับ
ใช่ค่ะ
วิธีแบบคร่าวๆ
พอก็จะ
คร่าวๆเนาะ
นิดนึง
สวนวิธีไหมครับ
ค่ะ
ไม่สงวนเลยค่ะยินดีด้วยยินดีเปิดกว้างให้
ถ้าผมมีกอ
ค่ะ
เข้าไปเลย
จากอยู่ที่บ้านเนี่ยต้องอันดับแรกก่อนต้องต้องเลือก
มีกอจากอย่างนี้ก็เลือกเลือกจากนะคะจากเนี่ยเลือกจากผลแก่ๆเลยนะคะ
อ่าแก่
อืม
แก่เนี่ย
นี่นี่แก่ไหมครับเนี่ย
นี่ถือว่าโอเคนะคะแก่เนี่ยที่เลือกมาให้ดูเนี่ย
เนื้อข้างในแข็งนะ
แกแกนี่จากจากเลยพิธีกรคะเนี่ย
เนื้อแข็งถ้าเป็น
จาก
เป็นเป็นกะลาเป็นข้างในเนี่ยเป็นเนื้อกะลาได้
ดำๆแล้ว
ค่ะอื
ดำๆได้เนี่ยยิ่งดีเลยค่ะ
ม
อ่าแล้ว
แล้วก็ เอ่อสับ เอานำมาสับให้ละเอียดก็ยิ่งดีค่ะแล้วก็นำไปต้มนำไปต้มเสร็จต้มเสร็จระยะหนึ่งนะคะถ้าต้มค้างคืนได้ก็ดีเลย
สับ คือคือทั้งลูกเนี่ยมาสับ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 
อ่าเหมือนที่เราเห็นในรูปนี้เลยใช่ไหมคะ
สับได้หรือบางทีเราก็ใช้ใช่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 ค่ะผ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าแก่แล้วแต่บางทีเราไปเจอลูกอ่อนเราก็
อ่าอ่าเนี่ยสับเนี้ย ครับ อ่าสับสับ
กิน
เราก็
อ๋อนี่
ได้เนี่ยค่ะ
อ่
นี่แล้วก็ต้มแบบนี้
อัน
า
เลย
นี้ถือว่ายังเรายังสับแบบหยาบๆอยู่นะคะถ้าจะให้ดีให้ให้น้ำออกดีเนี่ยก็คือสับ
ค่ะ ต้องละเอียดเลยใช่ไหม
ขาให้ละเอียดให้ละเอียดกว่านี้อีกย่อยให้กว่านี้อีก
ละเอียด แล้วต้มกับกระทะใบบัวแบบนั้นเลย
ได้ค่ะ
ต้มนานไหมครับ
เอ่อต้มอย่างน้อยเนี่ยสองหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะ
ต้มเพื่อ
ต้มเพื่อสกัดเอาสีออกให้น้ำมันออกค่ะแล้วก็ใส่เกลือเกลือเนี่ยเพื่อจะดึงดูดให้สีมันเข้มให้เข้มข้นขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
อืม
ต้มใส่เกลือ
เนี่ยค่ะแล้วก็ทีนี้ก็กรองค่ะ
กินไม่ได้นะครับต้มเนี้ยต้องเอาสีนะ
ต้มนี่กินไม่ได้
ต้องเอาสีเออ
<laughs> ก็
แต่ว่ามัน น่าจะกินได้เหมือนกันนะถ้าจะกินนะคะค่ะก็มัดมัดลายผ้าให้เด็กมัดลายผ้าเสร็จแล้วเราก็เอาต้ม
<laughs> มันสุกนะ
เอาผ้าไปต้มนั่น
เอาผ้าไปต้มค่ะ
แค่นั้นเอง
แล้วก็มียังค่ะมีกระบวนการอีกต้มเสร็จแล้วเราก็นำมาเขาเรียกว่าเป็นใส่มอร์แดนซ์ก็คือใส่สารละลายที่ให้สีมัน เอ่อเข้มข้นขึ้น
อืม
ให้สีมันเปลี่ยนเช่นเราก็ใช้น้ำปูนใส่อันนี้ค่ะใช้น้ำ
ค่ะ
ครับ
ปูนใส่แล้วก็แช่น้ำเกลือเพื่อป้องกันสีตก
อืม
แล้วก็แกะลายก็พูดถึงฟังดูแล้วก็ง่ายๆแต่กระบวนการทำเนี่ยมันก็
มันอาจจะละเอียดกว่านี้
หลายขั้นตอน
อ่า
ประณีตกว่านี้
ใช่ ต้องเชิญไปชมที่
อ่าแต่แต่แต่
อืม
สถานที่
ผมผมสมมุติว่าถ้าเราต้มอ่าลูกจากหนึ่งกระทะเนี่ยได้เสื้อกี่ตัวได้ฮะ
โอ้จริงๆแล้วเนี่ยเรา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 ที่จริงมันจะต้องทำการวิจัยนะว่าได้ได้ได้กี่กระทะเนาะแต่อันนี้เราก็ทำตามตามระบบของชาวบ้านนะก็แล้วแต่ว่าเราใส่ไปบางทีที่จริงแล้วเนี่ยมันกระทะหนึ่งมันรู้
อ๋อ ได้เยอะนะ อ๋อ
กี่กี่ลายล่ะลูกจักที่เราใช้
อ๋ออ๋ออ๋อรูที่เราผูกเรามัดมัดใส่ลงไป
สักห้าตัวห้าตัวสิบตัวเนี่ยห้าตัวหกเจ็ดตัวเนี่ยก็ก็ได้ค่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อ
มันแล้วแต่นั้นค่ะ
มีโอกาสแล้วค่อยไปชม
แต่ผลิตภัณฑ์นี้
ได้ได้ได้
อืม
ต้องเยอะเลยนอกจากเสื้อแล้วนะครับมีของมากเลยนี่ต้องบอกว่าเพราะในอยากจะได้อยากจะเป็นเจ้าของนี่ติดต่อได้ที่ไหนอาจารย์ครับ
อ๋อมากมายค่ะ โอ้โรงเรียนวัดประสิทธารามไปเลยนะคะที่หมู่สองค่ะตำบลบางชนะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์แปดเก้า
อ่าเชิญเชิญได้เลยค่ะศูนย์แปดเก้า
อ่าอ่าอ่าศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้าหกสี่แปดสี่เก้าสองสี่ค่ะหกสี่แปดสี่เก้าสองสี่
หกสี่แปดสี่
แต่แต่นี้มันมี
แต่ในนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นคุณครูวุ้นนะคะเป็นโทรไปที่เบอร์นี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูวุ้นจะช่วยตอบ
ครับ ได้เหมือนกันนะครับศูนย์แปดสอง สองเจ็ดสาม
ได้
สองสามเก้าเก้า
ได้ค่ะ
ค่ะ
มีเฟซบุ๊ก
ได้
อะไรไหมครับ
จากใจเพจจากใจผ้ามัดย้อมค่ะ
อ่าเพจจากใจเลยสะดวก
ข่าวเพศเลยจากใจนะคะอ่ะอ่ะ
นะครับจาก อ่ะ
ค่ะวันนี้อาจจะชมไม่จุใจต้องไปเชิญชวนไปที่
อ่า
โรงเรียน
โรงเรียนเลย
โรงเรียน
ไป
ค่ะ
ค่ะ
ที่ศูนย์เรียนรู้
โอเค
อ่ะพี่เมย์เชิญชวนนิดนะครับคนที่อยู่ทาง
ค่ะ
ค่ะ
บ้านอยากจะได้ผลิตภัณฑ์จากใจไปมัดใจใครก็
นั่นแหละเอ่อบอกเอ่อบอกได้เลยนะว่าถ้าถ้าใครที่ได้มาสัมผัสนี้ก็มัดใจจริงๆเมื่อที่น้องบ่าวเกลี้ยงบอกเลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือมัดใจชาวโรตารี่ไปแล้ว
เชิญเลยครับ ครับ อื
ค่ะ
เออ
ม
นี่ไม่ว่าจะเป็นนายกรุ่นในรุ่นในในก็จะต้องส่งเสริมต่อเนื่องกันไปยาวๆเนาะ
ครับ อืม
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรม สามสิบ ปีของสโมสรโรตารี่สีตาปีงาน
ค่ะ
ครับ
นี้ก็ก็จะมีชุดผ้ามัดย้อมไปจัดโชว์เพื่อที่จะต้อนรับนักธุรกิจจากทั่วประเทศที่ว่าจะมาในงานนี้ด้วยก็เป็นเป็นงานที่ว่า
อืม ครับ จัดขึ้นต่อเนื่องครับ
วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก
อืมหกสิบหกนะ
แค่ไหนคะสถานที่
ปีไม่ที่โรงแรมบรรจงบุรี
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยอีก
ค่ะ
อืม
ทีนะ
อ่าใช่ใช่งานนี้ก็เป็นงานเขาเรียกว่างาน
ครับ
gala dinner
อืม
อืม
เป็นงานเป็นงานค็อกเทลแบบ ต้อนรับกลุ่ม
นักธุรกิจนะครับ
นักธุรกิจด้วยแล้วก็
ค่ะ
รายได้ทั้งหมดเนี่ยจะนำไป ซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ก็เตรียมไว้หลายโรงพยาบาลแล้วค่ะ
อ่า ครับผม อ่าครับผมก็
ค่ะ
ก็เชิญชวนนะคะ
ทางผ้ามัดยอมนะครับทางงานกาลาดินเนอร์เดี๋ยวค่อยวางอีกทีนะครับนะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติทางรายการอย่าลืมย้ำกันอีกทีนะครับอยากได้ผ้ามัดย้อมเนี่ยข้าปฏิเพศจากใจนะครับผ้ามัดย้อมสุราษฎร์ธานีจะเป็นของฟ้าข้อลึกในเวลามิ
ค่ะ อืม ในช่วงปีใหม่นี้ก็ยิ่งดีเลยอ่าใครห้าข้องควันอยู่
อ่า ยิ่งดีเลยนะครับ วันนี้รายการต้องขอบคุณนะครับคุณทรายสุนีปทุมทองอดีตนายกสมาคมโรตารี่ซีตาปรีและก็อาจารย์ขจรซี่โฮเตกิมนะครับครูอาซาโรงเรียนวัดประสิทธารามครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ